สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 6 กับ 9 70 73 76 79 02 03 06 07 069 704 962 396 จับคู่ก็ 7007 6996 0990 7997 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ 3 กับ 6 9 กับ 2 30 32 36 39 60 62 63 66 69 360 926 369 039 จับคู่ก็ 36 63 92 29 62 26 39 93 เนาะ ก็ขอทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ 6 กับ 9 มาเหมือนกัน ต่างกัน 3 กับ 2 7 กับ 0 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ